สวัสดีครับนายแพทย์สานิจ พงคพนาไกร ศัลยแพทย์ตกแต่งโรงพยาบาลยันฮี มีหลายคนที่ตาเป็นภูมิแพ้ตามาแล้วก็ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ต้องรู้ว่าภูมิแพ้นี้เมื่อเราทำตาไปแล้ว ภูมิแพ้ไม่ได้หายมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม ลักษณะของคนที่เป็นภูมิแพ้ที่หนังตานี้ เราจะเห็นง่ายมาก เพราะว่าผิวหนังจะย่นดำค่อนข้างเยอะ การผ่าตัดเลือดจะออกค่อนข้างเยอะในบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสจะช้ำจะบวมค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ได้เป็นข้อห้ามในการผ่าตัดนะครับ ผ่าตัดแล้ว ก็ยังต้องรักษาภูมิแพ้ต่อเหมือนเดิม โรงพยาบาลยันฮีเป็นโรงพยาบาลมาตรฐาน JCI แพทย์ทุกท่านจบด้านวุฒิบัตรศัลยกรรมตกแต่งมีประสบการณ์ทุกคน การผ่าตัดที่โรงพยาบาลยันฮีนัดเข้ามาพร้อมร่างกายพร้อมดูแล้วไม่มีปัญหา สามารถทำแลบแล้วก็ผ่าตัดได้ในวันนั้นเลย ขอให้งดน้ำงดอาหารมาให้ครบ 6 ชั่วโมงนะครับ มีอะไรก็เชิญนะครับ โรงพยาบาลยันฮีครับ